สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจกิฟวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ
งั้นวันนี้ผมจะเป็นคนขับรถให้คุณเอง คุณอยากไปที่ไหนล่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่สวนซากุระที่เมื่อก่อนเราชอบมาเดทกัน ถ้าคุณอยากเจอฉันก็มาที่นี่แล้วกัน โอเคผมกำลังไป ถึงผมจะเลิกยูโร ผมก็ไม่เคยคิดจะเลิกกับคุณหรอกทางหนิง เพราะบนโลกนี้คงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่หลอกใช้ง่ายได้เท่าคุณอีกแล้ว นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะโทรหาเขาด้วยความรู้สึกแบบนี้หลังจากนี้ มันไม่มีทางเป็นแบบนี้อีกแล้ว มานั่งข้างๆผมสิ นี่เขาชอบออกคำสั่งจริงๆ แต่ให้ทำไงได้ก็เขาเป็นสามีของฉันแล้ว ระหว่างรอเขาคุณไม่จำเป็นต้องทนหิวหรอกนะ ขอบคุณนะคะม่อถิง หืม แล้วแบบนี้มันพอที่จะช่วยคุณระบายแค้นได้ไหม แน่นอนว่าไม่หรอกค่ะ ฉันก็แค่ อยากให้เขารู้สึกเหมือนที่ฉันรู้สึกและต้องทนมาตลอดหลายปี ฉันว่าช่างเขาเถอะ เมื่อกี้ฉันเพิ่งสั่งฟัวกราทับเค็มใส่ตับห่านมาให้คุณ พนักงานเขาบอกฉันมา ตับห่านไม่ได้มาจากฝรั่งเศสเมื่อเช้านี้เลยนะ ฉันว่าคุณต้องชอบมันแน่ๆคุณรู้ได้ไงว่าผมชอบ ฉันต้องรู้สิว่าสามีของฉันชอบอะไรไม่ชอบอะไร อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ ตับห่านจะอร่อยที่สุดก็ตอนที่มันยังอุ่นๆอยู่ งั้นเรามาเริ่มกินกันเถอะค่ะ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากกินตอนนี้นะสิ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากก็คือ จูบคุณ หืม คนอื่นชอบพากันพูดว่าเธอเป็นคนที่อันตรายที่สุดในวงการ แต่เรากลับตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ก่อนที่เราจะรู้ตัวอีก 1 ชั่วโมงผ่านไป ขอโทษค่ะ หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ โถ่นี่เราต้องมายืนรอเก้อเหรอ ไม่สิ เธอต้องกำลังมาแน่ๆ รออีกหน่อยแล้วกัน นี่คุณยังอยากเห็นว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเหรอ ไม่ละค่ะ ฉันเบื่อเต็มทีแล้ว วันนี้คุณพูดว่าจะเป็นคนขับรถให้ฉันนี่ งั้นคุณช่วยพาฉันไปย้ายของหน่อยสิคะ ได้เลยครับคุณนายโม่ อพาร์ตเมนต์ถังหนิง รอก่อนนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ถ้าตอนนั้นเธอไม่ออกจากวงการ ตอนนี้เธอก็คงจะดังไปทั่วโลกแล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่ของทั้งหมดที่ต้องย้ายก็มีแค่นี้ละค่ะ คุณจะทิ้งของทุกอย่างเลยเหรอ ก็ ฉันไม่ต้องการแล้ว ปล่อยให้ความทรงจำต่างๆ กับของพวกนั้นมันถูกลืมและทิ้งไว้ที่นี่ละค่ะ อืม ทำไมอยู่เขา จูบของผมตอนนี้ โม่ถิง พอจะเป็นความทรงจำที่ดีให้คุณได้ไหม เราค่อยทำต่อตอนกลับถึงบ้านดีไหม เธอจะไม่มาจริงงั้นเหรอ ต้องเป็นทางหนีแน่ๆ โม่อยู่รอเองเหรอ ฉันก็คิดว่าจะเป็นทางหนิง ยูฟั่นคุณอยู่ที่ไหน ทำไมฉันไม่เห็นคุณที่บ้านเลยคะ ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เหมือนจะเจ็บท้อง อีกอย่าง แล้วทำไมคุณถึงยังไม่หาวิธีลบรูปจากอินเทอร์เน็ตล่ะคะ ฉันกลัวว่ามันจะทำอะไรอาชีพของฉันนะ คุณวางใจเถอะน่า ผมไม่ปล่อยให้พวกมันทำลายคุณหรือเทียนหยีหรอก ยูโร ยูฟ่าน คุณอย่าทิ้งฉันกับลูกของเรานะ ตอนนี้ฉันมีแค่คุณคนเดียวแล้วนะคะ ผมไม่ทิ้งคุณไปไหนหรอก เชื่อใจผมสิ ผมจะดูแลคุณกับลูกของเราเอง ส่วนทางหนิง ถ้าเธอคิดจะเล่นเกมกับเรา งั้นผมจะเล่นกับเธอเอง เรือหาดโม่ถิง ที่รัก นี่เราพร้อมที่จะเป็นของเขาแล้วจริงๆใช่ไหม ถังหนิง ทำไมคุณสวยขนาดนี้ คุณพร้อมแล้วใช่ไหม หืม พวกนั้นคงใช้เงินเอาข่าวอื่นมากลบและให้ขึ้นเทรนด์ค้นหายอดนิยมแทน ทั้งยังให้พวกไอดอลดังๆ มาออกตัวเข้าข้างโม่ยูโรอีก ถ้าให้ฉันเดา ฮั่นอยู่ฟ่านคงตั้งใจจะโยนความผิดทั้งหมดให้ถังหนิงอีกแน่ๆ ตอนนี้ฉันต้องรีบไปหาถังหนิงเพื่อที่จะได้คุยเรื่องแผนต่อไป อพาร์ตเมนต์ถังหนิง ถังหนิง เธอไม่อยู่เหรอ แปลกจัง ดึกขนาดนี้เธอจะไปอยู่ที่ไหนได้นะ เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับฮั่นอยู่ฟ่านอีกหรือเปล่านะ ไม่ได้การฉันต้องรีบโทรหาถังหนิง คฤหาสน์โม่ถิง ผมจะไม่ทำให้คุณเจ็บเชื่อใจผมนะ โอเคค่ะ ถึงเวลาแล้วสินะที่เราจะเป็นภรรยาของโม่ถิงจริงๆ ไม่ต้องกลัวนะ อืออือ เดี๋ยวค่ะมีคนโทรมา พี่หลงโทรมาค่ะ รับสายชีเดี๋ยวผมทำต่อเอง ทางหนิง ทำไมเธอไม่อยู่ที่บ้านล่ะ พี่หลง คือฉันไม่มีโอกาสได้บอกพี่เลยน่ะว่าฉันย้ายออกมาแล้ว หืม ทำไมเสียงของทางหนิงฟังดูไม่ค่อยดีเลยล่ะ ทางหนิง ตอนนี้เธออยู่กับใครน่ะ อย่าบอกนะว่าเธอยอมนอนกับพวกเสียเลี้ยงเพื่อจะแก้แค้นฮั่นอยู่ฟ้าน นี่พี่กำลังคิดอยู่เลยว่าใครที่เป็นคนช่วยเธอตอนที่เยียนหนีเล่นเธอด้วยข่าวออนไลน์พี่ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเธอจะทำแบบนี้เธอทำให้พี่โกรธมากเลยนะ พี่หลงรอเดี๋ยวนะคะ ดูเหมือนว่าผู้จัดการของฉันจะเข้าใจผิดเรื่องย้ายออกมานะคะ ตอนนี้ฉันเลยต้องไปหาพี่หลงแล้วคุยกับเธอให้เข้าใจ ผู้จัดการของคุณเธอเชื่อใจได้ใช่ไหม ได้ค่ะ เธอเป็นคนตรงไปตรงมานอกจากนั้นเธอยังเป็นคนที่จริงใจกับฉันมากๆ ถ้างั้นผมจะให้หลูขึ้นไปรับเธอมา โมถิง ตอนนี้พวกเรากำลังจะมีแขกมา งั้นผมจะพาคุณไปอาบน้ำก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ถังหนิง เธอยังฟังพี่อยู่ไหม อะไรกัน อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกคือใคร เจ้าพวกคนเลว ดูเหมือนว่าพวกเราจะถูกขัดจังหวะอยู่ตลอดเลย ฉันได้ยินมาว่าสำหรับผู้ชายถ้าไม่เสร็จจะรู้สึกเซ็งมากๆแล้วคุณ ฮะ ถ้าคุณกังวลนักแล้วก็ ทำไมคุณไม่ลองมาอาบน้ำและขัดหลังให้ผมดูล่ะที่รัก ที่รักคุณสวยเหลือเกิน อืม อพาร์ตเมนต์ถังหนิง คุณคือคุณหลงสินะ ผมมารับคุณเพื่อไปพบคุณถังครับ ถังหนิง ทำไมเธองี่เง่าอย่างนี้นะ ถ้าไปยอมรับข้อเสนอพวกเสียเพียงเพราะสวะอย่างฮั่นอยู่ฟ้าเนี่ยนะ โอ้ย ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับถังหนิง นายกับหัวหน้าของนายได้ตายแน่ เจ็บ ว่าเอ้ยยี่ผู้หญิงไร้เหตุผล เอาละ ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนกัน แต่คุณต้องมากับผมเดี๋ยวนี้ นายทำอะไรเนี่ย เจ้าสีตาปล่อยฉันนะ ถึงแล้วครับ ไฮเทครีเจนซี่งั้นเหรอ คนที่อยู่ที่นี่ได้ต้องรวยแบบมากๆเลยนะ หัวหน้าของนายคือใครกันแน่ เดี๋ยวคุณเข้าไปก็รู้เอง นี่มันจะหรูหราอะไรขนาดนี้ ทางหนิงเธอมาอยู่กับใครกันแน่นะ พี่หลงพี่มาแล้ว ทางหนิงเธอมานี่เลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเธอยอมเสียตัวให้กับเศรษฐีแก่เพียงแค่จะแก้แค้นฮั่นอยู่ฟ่านงั้นหรอ พี่หลงฉันมีเรื่องที่สำคัญมากจะบอกพี่แต่พี่ต้องตั้งสติให้ดีก่อนฟังนะ นี่เธอกำลังคบกับใครอยู่งั้นหรอ ไม่ใช่นะ เออขอบคุณพระเจ้า พี่หลงคือว่าฉันแต่งงานแล้วนะ เออ ฮะ ไหนเธอลองพูดอีกทีสิเธอแต่งงานแล้วงั้นเหรอแต่งกับใคร ทางหนิงเธอกำลังเล่นอะไรอยู่เธอจะเอาชีวิตตัวเองมาทิ้งกับเศรษฐีแก่แบบนี้นะหรอ เธอคือพี่หลงงั้นเหรอ เป็นคนห้าวอย่างที่ระบุในรายงานเลย นี่คุณใจเย็นก่อนสิปล่อยฉันนะเวลาแบบนี้ใครใจเย็นได้กัน คุณทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ หรือว่าพวกเราส่งเสียงรบกวนคุณ กลางคืนมันสั้นนะคุณนายโบ้อย่าปล่อยให้ผมรอนานนักสิ ทำไมพวกเขาดูสนิทสนมกันขนาดนี้ คุณมีเวลาครึ่งชั่วโมงนะ นี่คนที่แต่งงานกับถังหนิงคือโม่ถิง CEO ของไฮลูเอนเตอร์เทนเมนต์งั้นเหรอเนี่ย โอเคค่ะ คุณกลับเข้าไปรอก่อนนะเดี๋ยวฉันรีบตามไปค่ะ ที่รักดูแลแขกให้ดีล่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าพี่หลงเธอเป็นห่วงถังหนิงจริงๆ ถังหนิงเธออีกพี่ทีนี่พี่กำลังฝันอยู่หรือเปล่าสามีของเธอคือ พี่หลงนี่คือความจริงฉันแต่งงานกับโม่ถิง ว่าอยู่ทำไมตอนนี้ข่าวของเธอเป็นรายการค้นหายอดนิยมแล้วฮั่นอยู่ฟั่นถึงกลบเรื่องเธอไม่ได้เป็นแบบนี้จ่ายเท่าไหร่ก็กลบไม่ได้หรอก ทางหนิงเธอนี่ทำพี่เซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะ เธอโชคดีมากเลยนะเธอเกือบจะแต่งงานกับสวะอย่างฮั่นอยู่ฟ่านแล้ว แต่พี่ไม่คิดเลยว่าเธอจะได้แต่งงานกับ CEO ของไฮลูเอนเตอร์เทนเมนต์เทนหยีเทียบกับไฮลูไม่ได้เลยนะเธอรู้ใช่ไหม ถ้าฮั่นอยู่ฟ่านรู้ว่าเธอแต่งงานกับโม่ถิงนี่เป็นการแก้แค้นที่สุดยอดที่สุดเลยนะ แต่ว่าฉันยังไม่พร้อมจะประกาศเรื่องการแต่งงานต่อสาธารณชนตอนนี้นะ ว่าไงนะทำไมล่ะทำไมไม่ประกาศออกไป ถึงแม้เราจะสามารถก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพนี้ได้โดยการช่วยเหลือจากโม่ถิง แต่ผู้คนก็จะจดจำเราในฐานะภรรยาของโม่ถิงมากกว่าทางหนิงที่เป็นซูเปอร์โมเดล 3 ปีที่แล้วเราตั้งใจจะเป็นท็อปโมเดลในเฉิงจิ้ง ถึงจะผ่านมา 3 ปีแล้ว เราก็ยังเชื่อว่าตอนนี้เรายังสามารถกลับไปยืนในจุดที่เราเคยยืนได้ พี่หลง ถ้าพี่ยังอยากทำงานกับฉันอยู่ เราต้องร่วมมือกันและเดินหน้าไปพร้อมกัน แต่ถ้าพี่ไม่อยากทำ ฉันก็ไม่ว่าอะไร แล้วฉันก็จะช่วยพี่ยกเลิกสัญญากับเทียนหยีและหาบริษัทที่ดีกว่านี้ให้พี่ เธอพูดอะไรน่ะ พี่ต้องอยู่เป็นผู้จัดการให้กับทางหนิงที่เป็นนางแบบระดับโลกคนนี้สิ แต่ว่าเธอยังอยู่ที่เทียนหยีเอนเตอร์เทนเมนต์ต่ออีกหรอ ในเมื่อฮั่นอยู่พ่านหลอกใส่ฉันมานาน ฉันจะออกไปแบบไม่เอาคืนไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฉันยังต้องให้พี่ช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะ เอาไว้เราค่อยคุยรายละเอียดกันต่อทีหลังนะ หลูเคอร์ คุณช่วยไปส่งพี่หลงหน่อยได้ไหมคะ เชิญครับ <laughs> ฉันคุยกับพี่หลงเสร็จแล้วล่ะค่ะ เป็นไง คุณโอเคไหมล่ะ ฉันโอเคมากเลย ทำไมตอนนี้เขาดูร้อนแรงจัง มานั่งนี่สิ คุณอยากได้ไวน์สักแก้วไหม ฉันดื่มไม่เก่งนะคะ ทางหนิง ผมเป็นสามีของคุณนะ คุณไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก เออ งั้นฉันจิบนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ผมมีความคิดที่ดีกว่านั้น คุณ ดื่มกันคนละครึ่งแล้วกัน แฟร์ๆดี รสชาติดีไหม ฉันเริ่มมึนนิดๆหน่อยแล้วล่ะค่ะ คุณนี่ดื่มไม่เก่งเลยนะ ผมคงต้องฝึกให้คุณเพิ่มอีกสักหน่อยแล้ว เผื่อในอนาคตเราต้องไปออกงานด้วยกัน งั้นคุณโม่ช่วยแนะนำให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ได้สิค่อยๆฝึกดื่มวันละนิดทุกวันเป็นไง แบบนั้นคุณชอบไหม อืม ก็โอเคนะคะ ดีมาก งั้นมาต่อกันเถอะ อืม โม่ถิง ฉันว่าเราย้ายไปที่เตียงกันดีไหมคะ ทางหนิง คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ผมต้องการที่สุดในตอนนี้ก็คือหัวใจของคุณ แต่ผมยังรู้สึกว่าคุณยังมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ผมจะรอจนกว่าในใจของคุณไม่มีชายอื่น และมีแค่ผมคนเดียวที่อยู่ในนั้นนะ คือฉันไม่ค่อยชอบอะไรที่เราเป็นแบบนี้ ทางหนิงคุณ โม่ถิง คุณยังไม่เชื่อใจฉันอยู่ใช่ไหม คุณพูดอะไรแบบนั้น ผมน่ะต้องการคุณมากเลยรู้ไหม สำหรับผม คุณเป็นผู้หญิงน่าหลงใหลมากเลยนะ ยังไงผมก็ต้องการคุณ ผมจะรอวันที่คุณพร้อมมอบหัวใจและร่างกายของคุณมาให้ผมนะ ผมสัญญาว่าผมจะรอจนกว่าจะถึงวันนั้น โม่ถิง ขอบคุณนะคะ นี่มันก็นานมากๆแล้วที่ไม่มีใครให้เกียรติเราแบบนี้ได้มากเท่าเขา สำนักงานของ HF จากที่ดูคลิปนี้ถ้าเทียบทางหนิงกับโม่ยูโรแล้ว ทางหนิงเธอดูมีความเป็นมืออาชีพมาก ผู้ก่อตั้ง HF เธอเป็นเหมือนเทพธิดาที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามแบบไร้ที่ติจริงๆ หัวหน้าคะ คุณดูวิดีโอนี้มานานมากแล้วนะคะ เออ ฉันเพิ่งนึกอะไรขึ้นได้น่ะ บางครั้งอารมณ์โกรธมันก็ทำให้คนเรามองข้ามสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราไปได้ทั้งที่มีเพชรเม็ดงามที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วแท้ๆ คุณฮัน ผมอยากคุยเรื่อง brand ambassador ของ HF สักหน่อยนะ คุณยูจีน ตอนนี้ยูโรใกล้หายดีแล้ว ผมมั่นใจว่าเธอจะหายทันงานเปิดตัวสินค้าใหม่ของ HF ของคุณอย่างแน่นอน ไม่ใช่ ผมไม่ได้จะโทรมาคุยกับคุณเรื่องนั้นหรอก คือผมอยากเปลี่ยนตัว brand ambassador จากยูโรเป็นทางหนิงแทนนะ ว่าไงนะครับ คุณฮั่นยูฟ่าน ผมจะพูดอีกแค่รอบเดียวนะครับ ผมต้องการเปลี่ยนตัว brand ambassador จากโมยูโรเป็นทางหนิง ทางหนิงงั้นเหรอ คุณยูจีนนี่คุณคิดว่าการทำแบบนี้มันจะดีแล้วอย่างนั้นเหรอครับ เอาละยังไงพวกเราก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเรื่อง brand ambassador กันด้วยนะครับ และยังมีอีกหลายบริษัทที่ต้องการจะร่วมงานกับผมอยู่อีกมากมายนะ ถ้าคุณเป็นห่วงเรื่องเท้าของโมยูโร พวกเรายังมีนางแบบที่มีชื่อเสียงคนอื่นให้เลือกเยอะแยะอีกนะครับ ผมต้องการแค่ถังหนิงเท่านั้น brand ambassador ต้องเป็นยูโรสิถึงจะถูก เธอเป็นถึงนางแบบ top 10 ไม่คิดเลยว่า HF จะเลือกถังหนิงทำไมกันนะ ใครกัน ที่รัก คุณคุยโทรศัพท์กับใครมาเหรอคะ ที่รัก นี่คุณออกมาจากโรงพยาบาลทำไมงั้นเหรอ ฉันจะไม่ปล่อยให้ถังหนิงกับฮั่นอยู่ฟ่านมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันหรอก นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่ฉันจะต้องกำจัดถังหนิงออกไปให้กลับเข้ามาในชีวิตของเขาได้อีก ฉันคิดถึงคุณมากเลย คุณคิดถึงฉันบ้างไหมคะ แน่นอนสิ นางฟ้าสุดเซ็กซี่ของผม ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน ยูโรผมอยากจะ ยูฟ่านฉันรักคุณมากนะคะ ฉันทนไม่ได้ที่จะเสียคุณไป ยูโร นี่เธอได้ข่าวไหมว่า brand ambassador ถูกเปลี่ยนตัวแล้วนะ เห็นว่าเปลี่ยนจากโมยูโรไปเป็นทางหนิงแทนนะ เธอว่าไงนะ เขาจะเปลี่ยนเป็นทางหนิงจริงงั้นหรอ ส่วนในเครือข่ายโม่ถิง รอบที่8คุณนายครับ คุณวิ่งมานานมากแล้วนะครับ คุณต้องการพักสักหน่อยไหมครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้สบายมาก บางทีเราอาจจะประเมินเธอต่ำเกินไป ถึงแม้ว่าเราจะหายจากการเดินแบบมามากกว่า3ปี แต่ก็ไม่มีวันไหนเลยที่เราจะละเลยการดูแลตัวเองให้พร้อมสำหรับการที่จะได้กลับไปทำงานอีกครั้ง บางทีลึกๆแล้วในใจของเราอาจจะ ไม่เคยอยากจะเลิกทำอาชีพนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ เราจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าถังหนิงคนนี้เกิดมาคู่ควรที่จะยืนอยู่บนเวทีนี้แน่นอน มีโทรศัพท์เข้าครับคุณนายครับ พี่หลงโทรมางั้นเหรอ ว่าไงคะพี่หลง ถังหนิงเธอรู้หรือยังว่าตอนนี้เธอเพิ่งจะได้เซ็นสัญญาเป็นตัวแทน brand ambassador ของบริษัท HF แล้วนะ พี่หลง พี่อย่าเพิ่งดีใจไปสำหรับเรื่องนี้โม่ยูโรคงไม่ปล่อยให้ฉันได้มันไปง่ายๆหรอก คฤหาสน์โม่ถิง สำหรับวันนี้ฉันน่าจะออกกำลังกายมากพอแล้ว ถังหนิงอยู่ไหน ตอนนี้คุณนายอยู่ที่สระว่ายน้ำครับ อยู่นี่เองเหรอ หืม เออ นี่ฉันไม่ได้ว่ายน้ำมานานขนาดไหนแล้วนะ ตอนนี้โม่ยูโรคงกำลังแกล้งร้องไห้ให้ฮั่นอยู่พันปลอบอยู่แน่ๆ หืม ใครกัน ปล่อยฉันนะ นี่ผมเอง โม่ถิง ฉันไม่รู้ว่าเป็นคุณ แล้วคุณคิดว่าเป็นใครกันล่ะ เอ๊ะ โม่ถิง โม่ถิง นี่เขาเป็นตะคริวเหรอ ต้องรีบพาเขาขึ้นมา ทำไมเขาทำให้เราตกใจได้ขนาดนี้นะ หืม อย่าเด็กโง่ เราไม่รู้ตัวเลยว่าเขามีความสำคัญสำหรับเรามากมายขนาดนี้ คุณเป็นอะไรไหม <laughs> ฉันไม่เป็นไรค่ะ นึกว่าจะต้องสำลักน้ำใต้น้ำซะแล้ว ผมยินดีด้วยนะสำหรับ brand ambassador คนใหม่ของ HF ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันมีความสุขได้มากกว่าได้คำยินดีจากคุณแล้ว ผมจะรอดูวันที่คุณได้กลับไปอยู่ในตำแหน่ง top model อีกครั้งนะ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ อพาร์ตเมนต์โมยูโร ไอ้บ้าที่ไหนกล้าโทรมาปลุกฉันตั้งแต่เช้าแบบนี้นะ ก๊อกก๊อกก๊อกใครนะ จะปล่อยให้ฉันนอนหลับสบายๆหน่อยไม่ได้หรือไง ยูโรแย่แล้ว เธอเห็นข่าวหรือยัง ตอนนี้ถังหนิงได้เป็นตัวแทน brand ambassador ของ HF แล้วนะ ว่าไงนะ